มันวันพระเข้าวันพระนะ
ค่ะ
นี่เลยที่
จ้า
ตั้งนะโมสามจบ
คำถือศีลอุโบสถเนาะจ้ะค่ะ
จ้า คำอธิษฐาน
ค่ะ
เข้าพรรษา
จ้า
ศีลอุโบสถ สาธุสาธุ ผู้ข้าขอนบน้อมนำของพระเจ้าเก่าขอให้จับจงเนาเอาผู้ข้าเข้าใส่ธรรม ผู้ข้าจำศีลมันวันเพ็ญสิบห้าคำ ศีลอุโบสถเพิ่นก็ตั้งไว้แล้วศีลห้านั้นอยู่หนำบ่อยากเป็นบาใบตุกตำอเวจีก็บุญบารมีสักจงขึ้นเมื่อเมืองฟ้าข้อเอาหูข้อเอาหน้าข้อเอาตาเจียงสว่างเป็นดังแสงประทีปใต้เมืองฟ้าฝุ่นละอองคิ้วก็ให้กองพุ่มก็ให้เลี้ยมกิ่งก็ให้เกียงเทียมฟ้าครึ่งพระอินทร์ผู้กากินฐานสร้างบารมียาไว้วันเป็ดหมื่นสี่ธรรมขันธ์มาหดแล้ว อย่ามีเสาเก้าโมงสาธุสาธุสาธุ
สา ธุนะคะ พี่น้องคะ
เก้าโมงเก้าสี่ก็ได้เก้าโมงก็ได้เก้าสี่ก็ได้
แม่นบ่จ้าอ๋อนะคะ
ให้เอาความไหนก็ได้สุดท้ายนะ
อันนี้เป็นคำภาษาถิ่นไทยเลยนะคะ พี่น้องคะนะคะ
อืม อืม คำอธิษฐานข้อสิ้นอุโบสถเพื่อน
ค่ะ คุณยายนองค่ะ
อืม
สาธุบุญค่ะ ในคำถวายศีลอุโบสถพี่น้องจ้ะ
อืมรับสิ้น
สาธุสาธุค่ะ